ครับผม สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์ยงในช่องเสียงพิณอีสานอาจารย์ยงครับผม สวัสดีตอนเช้านะครับ มาอัปเดตพิณนะครับผม สองคอไม้พยุงนะครับผม ตอนนี้ก็ วันนั้นที่ว่าจะเสริมนะครับหย่อง นี่ครับใส่เข้าไปแล้วครับผม ข้างหน้าเป็น ไม้พยางงิ้วดำเสริมเข้าไป1ชั้นนะครับผม เฟสที่3เนี่ย เสียงมันบวกเยอะเกินนะครับ ผมก็ได้ทำการถอยหลังนะครับ ถอยหลังไปนะครับ ขยับมาเฟสนี้เสียงไม่ถึงครับผม รื้อออกแล้วก็เดินหน้ามาหน่อยหนึ่งครับผม ขยับมาอีกนะครับ ตัวนี้อีกนะครับ ตัวนี้ก็คือ ตัวนี้ก็เสียงบวกเกินนะครับ แล้วก็รื้อออกแล้วก็ถอยหลังไปหน่อยหนึ่ง สุดท้ายเป็นตัวนี้ครับผม ตัวนี้เสียงไม่ถึงนะครับ ก็ถอดออกแล้วก็ เดินมาหน้าหน่อยหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ก็ทุกอย่างโอเค ค่อนข้างโอเคแล้วครับผม ใส่สายเข้าไปแล้วครบ3สาย แล้วก็มาลอง tuner เสียงนะครับ สายหนึ่งนี้ก็ set up เรียบร้อยครับผม 1 2สาย1โอเคนะครับ 2โอเค สาย3เนี่ย เสียงบวกนะครับ แต่มันเหมือนมันบวกยกชุดนะครับ บวกยกชุดคือ เราแก้ด้วยการเสริมหย่องนะครับ นี่ครับหย่องน้อยๆตัวนี้นะครับ เห็นพี่น้องเห็นบ่เนาะ นี่ครับผม ผมเอาไม้พยางงิ้วดำมาเสริมไว้ด้านหลังนะครับ เป็นการเสริมชนิดพิเศษนะครับตัวนี้ หย่องไม้มันก็จะเสริมแบบนี้ได้ครับผม นี่ครับ มันก็จะทำให้เสียงมันได้นะครับ อันนี้คือคอล่างครับผม ส่วนคอบนเดี๋ยวเราจะลองทำอันนี้นะครับ ทันไหมเนาะ จะได้ลองเสียงไหมเนาะวันนี้ออกตู้ลำโพงแล้วผม แต่ว่าคอล่างนี่ผมลองเล่นแล้วมันโอเคแล้วนะครับตอนนี้ มาอัปเดตให้เบิ่งครับผมพี่น้อง วันนี้ก็จะทำ นี่แหละครับ ตั้งค่าเสียง intonation อันนี้สำคัญมากนะครับ อันนี้ผมจะให้ความสำคัญมาก ถ้าพิณสวยแล้วเสียงไม่ดีอย่างนี้มันก็จะไม่โอเคนะครับ เราเล่นไปเนี่ยมันจะรู้สึกว่า มันน่าจะเสียงดีกว่านี้อย่างนี้นะครับ ผมก็เลยทำเมื่อวานนะครับ โอเคแล้วครับผมทีเนี้ย ชุดคอล่างนี่โอเคแล้ว ตัดสินใจรื้อเฟสเลยนะครับ ก็โอเค เดี๋ยว วันนี้มาทำคอบน ตั้ง intonation เรื่องค่าเสียงให้ตรงนะครับผม แล้วก็ระยะตัวนี้ก็ ใครจะลองทำดูก็ได้นะครับผม ระยะนี้ผมก็จะพยายามทำให้มันเท่าๆกันนะครับ ดูระยะห่างของสายครับผม เนี่ยก็จะทำให้มันแบบห่างพอๆกันเท่าๆกันนะครับ นี่ครับ ความห่างสาย1มาสาย2สาย2มาสาย3นี้นะครับ อาจจะห่างบ้างนิดหน่อยๆครับผม แต่โดยรวมแล้วคืออย่าให้มันห่าง แบบ อย่าให้มันห่างแบบดิบกันมากเกินนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ครับผม ระยะห่างสายครับผม ทีนี้ก็ห่างพอๆกับพิณ2สายนะครับ เราไม่ได้ขึ้นแนวใหม่ครับผม แนวร่องงัดเข้ามาอันเก่าประมาณนี้แล้วครับผม ผมก็เลย ใส่แนวเก่าเขาเลยนะครับ นี่ไงวันนี้ลองดูสิ ตัวนี้อาจจะไม่ได้เสริมครับผม ฝั่งนี้อาจจะไม่ได้เสริมพยางค์นิ้วดำตรงนั้นตัวนี้นะครับ แต่เฟสต้องรื้อไหมต้องลองดูอีกทีครับผม จะมีเฟสไหนที่ เสียงเพี้ยนไหมนะครับ เสร็จแล้วก็จะมาดูเรื่องวงจรนี่แหละครับผม นี่แหละ ทำ selector 3ทางทันไหม เอามาให้ดูอัปเดตก่อนตอนเช้าครับผม ภาพรวมประมาณนี้ครับผม เสียงพิณอีสานอาจารย์ยงขอขอบคุณการติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ